ถ้าพูดถึง อาร์ โอ จี เนี่ย โอ้โห มีหลายอย่างนึกขึ้นได้แบบเร็วๆเลยนะ อาร์ โอ จี Phone อาร์ โอ จี Gaming Gear อาร์ โอ จี Monitor หรือว่า อาร์ โอ จี ที่เป็น Component ฝั่ง พี ซี ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่าน product ของ อาร์ โอ จี มาแล้ว ชื่อนี้ไม่มีคำว่าถูก แต่มีความพรีเมียม เช่นเดียวกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเครื่องนี้ครับ อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด สเปคโคตรโหดสุดทุกทางครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยนะครับเป็น อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด นะครับในโมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง ในคลิปนี้ไม่ได้มารีวิวเจาะลึกตัวเครื่องอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าด้วยความที่พื้นฐานของทั้งปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาเล็กน้อยนะไม่ได้เป็นแบบว่า big change ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับจุดที่ต่างกันออกไปเนี่ยก็คือเรื่องของสเปคจากเดิมเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วนการ์ดจอก็ยังคงเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ อยู่ หน้าจอเป็น สอง เค อยู่นะครับแต่ได้อัปเกรดเรื่องของ Panel จอขึ้นมาใหม่นะครับยังคงเป็นตัว อาร์ โอ จี Nebula Display เอช ดี อาร์ นะครับแต่ได้ Panel เป็น Mini แอล อี ดี อีกด้วยนะครับอย่างในตัวปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะมันยังคงได้เป็นตัวจอ Panel ไอ พี เอส เกรดสูงปกติโดยทั่วไป แต่ว่าในตัวนี้อัปเกรดเป็น Mini แอล อี ดี เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ส่วนเทคโนโลยีก็ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ พวก Display เอช ดี อาร์ โอ้โห จัดเต็มมากๆนะ VESA เอช ดี อาร์ Certified ตัวนี้มีมาให้หมดเลยนะครับก็เรียกว่าเทคโนโลยีหน้าจอยังคงจัดเต็มอยู่ แต่ได้อัปเกรดเรื่องของ Panel หน้าจอเพิ่มเติมขึ้นมา ส่วนอื่นนะครับกล้องเว็บแคม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คีย์บอร์ด Full Size เป็น อาร์ จี บี per key นะครับมี numpad มาให้นะครับ touchpad ขนาดใหญ่ อันนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ชุดระบายความร้อนก็ยังคงเป็นชุด Conductonaut นะครับ หรือว่าตัวซิลิโคนโลหะเหลวอยู่นะครับสำหรับการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมนะครับ ในตัวนี้ก็ยังคงให้ซิลิโคนโลหะเหลวมาอยู่นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าระบายความร้อนโคตรดีนะครับ แล้วก็ไซส์หน้าจอก็ยังคงเป็น สิบแปด นิ้วอยู่ แล้วก็เรื่องของ dimension นะครับ ขนาด body ไซส์หน้าจอก็เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้น้ำหนัก สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ผมมี อาร์ โอ จี Archer Ergo Air นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าของ อาร์ โอ จี นะครับ ก็เรียกว่าใส่โน้ตบุ๊ก gaming size สิบแปด นิ้วอย่างตัว อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด เครื่องนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าสมมติใครสนใจนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ASUS นะครับ หรือเดี๋ยวปลายปีเดี๋ยวเจอกันงาน Commart ใครสนใจกระเป๋าใบนี้ไปเจอกันได้ที่งานนะครับ ก็ใบนี้เนี่ยใส่โน้ตบุ๊กไซส์ สิบแปด นิ้วได้นะครับ อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด เครื่องนี้ หรือจะซื้อใบนี้แล้วใส่โน้ตบุ๊กไซส์อื่น เครื่องอื่นก็ได้เหมือนกัน Strix จี สิบหก ASUS TUF โอ้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ fix ว่าจะต้องใส่ สิบแปด นิ้วอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับมาให้ใส่โน้ตบุ๊กได้สูงสุดคือ สิบแปด นิ้วนะครับ โดยพื้นฐานโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ body design นะครับ light bar อะไรต่างๆ ยังคงพื้นฐานจากในตัวปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะครับ แต่ว่าได้อัปเกรดสเปคขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าในตัวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้สเปค ซี พี ยู ที่แรงขึ้น ได้หน้าจอ Mini แอล อี ดี อีกด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กแบบว่าผมเล็งตัวนี้ไว้ครับ ROG Strix Scar สิบแปด อยากได้ตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่มีใครรีวิวเลย อยากหารีวิวอยู่ อยากรู้ว่ามันแรงจริงหรือเปล่า เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยู่เดี๋ยวผมเอาไว้พูดกันอีกทีหนึ่ง แต่ก่อนจะไปเริ่มทดสอบการเล่นเกมนะครับ ขอทวนสเปคเครื่องนี้ก่อนนะครับ ROG Strix Scar สิบแปด เครื่องนี้นะครับ สเปค ซี พี ยู จะเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ทำงานแบบ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread แล้วก็จับคู่กับการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะ มีค่า ที ที พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์เลยนะครับ แรมติดเครื่องก็ให้มาจัดเต็มนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยก็ให้มาขนาด สอง เทราไบต์เลยนะครับ เป็นแบบ หนึ่ง เทราไบต์ทั้งหมด สอง แถวนะครับ ตอนนี้ทำเป็น RAID ศูนย์ติดเครื่องมาเลยนะครับ เป็น พี ซี ไอ อี Gen สี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับความละเอียด สอง เค นะครับ สองห้าศูนย์คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อัตราส่วนจอ สิบหกต่อสิบ นะครับ refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เป็น panel mini แอล อี ดี อีกด้วยนะครับ refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยจัดเต็มมากมายเลย ส่วนอื่นนะครับ ประกันก็ยังคงเป็น สาม ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็มีประกันปีแรกที่เป็น Perfect Warranty อีกด้วยนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายก็จะเป็น Wi-Fi หก อี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก่อนจะไปเริ่มดูการเล่นเกมนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆได้เครื่องนี้ฟรี สมมติผมแจกฟรี แจกฟรีไปเลยเครื่องนี้ จะเอาไปเล่นเกมอะไรบนความละเอียดอะไร เอาไปใช้งานแบบไหนบ้าง มาคอมเมนต์มาแชร์มาบอกกันหน่อยนะครับ โอเคไปไปเล่นเกมไปโชว์ประสิทธิภาพของเครื่องนี้ให้ดูกันดีกว่าว่ามันแรงขนาดไหนครับ มาลองให้ดูสักเกมนะครับกับตัว Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ ตอนนี้ Setting นะครับก็จะเป็น สองห้าศูนย์คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะเป็น Windows Borderless นะครับ อันนี้ขออนุญาต ปรับแบบ Windows Borderless แทนครับ ส่วนเรื่องของ Preset นะครับ เป็น Custom แต่ว่าอันนี้คือปรับสุดทุกอย่างนะครับ เปิด Ray Tracing เปิด Path Tracing ไว้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับปรับ High ปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เรื่องของ Upscale ตัวนี้ยังไม่ใช้นะครับ ก็เรียกว่าจะโชว์แรงดิบอย่างเดียวก่อนนะครับ ของพลังการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็พลังการประมวลผลของตัว Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เอาเดิมๆแบบนี้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสเปคตัวท็อปสุด อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าเราดันเปิด Ray Tracing ด้วยนะครับ เปิด Path Tracing อีกด้วยนะครับ แล้วก็ปรับความละเอียดของ Ray Tracing เนี่ยแบบแสงและเงาเนี่ยเป็นแบบ medium นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกินทรัพยากรเครื่องพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้การทำงานของการ์ดจอเนี่ยก็ทำงานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วี แรม เนี่ยก็กินไปเกือบ สิบสอง กิกเลยนะครับ แล้วก็กินไฟก็เต็มที่นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ก็ซดเต็ม max เลยนะครับ แต่ว่า อุณหภูมิโคตรเย็น ในระดับนี้นะ กินไฟสูงขนาดนี้นะ แต่อุณหภูมิเนี่ย เจ็ดสิบ องศาโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องนี้ก็เป็น Liquid Metal นะครับ เป็นซิลิโคนโลหะเหลวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของความเย็นไม่ต้องพูดถึงครับ หายห่วงแน่นอนนะครับ ส่วน ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ของเรานะครับ ก็วิ่งไป สี่จุดเก้า ห้าจุดศูนย์ นะครับ วิ่งลงอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำงานไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กินไฟมันจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของ Intel Core ไอ เก้า นะครับ ก็ เก้าสิบ องศาเลย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติมากนะครับ ส่วน frame rate แล้วก็ ยี่สิบสาม เฟรม แต่ก็ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าอันนี้ สอง เค นะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิด Upscale แต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าสมมติจะเอาให้ดีนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าสมมติอยากจะปรับสุดแบบนี้นะครับ ก็เปิดใช้ Upscale ช่วยนะครับ อย่างในตัวการ์ดจอค่ายเขียวนะครับ ก็เปิดเป็น ดี แอล เอส เอส ไปเลยนะครับ แค่ Upscale อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปรับแบบ Performance โอ้โห ดูดิ ภาพโคตรสวยนะครับ สอง เค แล้วก็เป็นจอ Mini แอล อี ดี ด้วยนะครับ แค่นี้เนี่ยเห็นปะเพียงแค่เพื่อนๆ เปิด Upscale อย่างเดียวนะครับ เป็นตัว ดี แอล เอส เอส นะครับ ได้เฟรมเพิ่มขึ้นมาจากเดิม ยี่สิบ กว่าเฟรมนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก หกสิบ เฟรมนะครับ เพิ่มอีกเกือบ สี่สิบ เฟรมเลยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพียงแค่นี้เนี่ยก็จะได้ frame rate ในการเล่นเกมที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคนี้นะครับมันจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปิดแรงดิบนะครับ คือแรงดิบถ้าสมมติสำหรับเกมอื่นที่ไม่ไม่ไม่ได้กินสเปคโอเค มันแรงมันเหลือนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติอย่างเกมเนี้ยกินสเปคนะครับเป็นเกม Triple A ด้วย Cyberpunk เนี้ยผมแนะนำว่าให้ใช้ Upscale ช่วยก็จะดีที่สุดนะครับ ส่วนเกมอื่นนะครับผมก็สรุปมาให้เรียบร้อย
Standing start.
มาดูฝั่งงานสาย productivity กันบ้างดีกว่านะครับ อย่างในตัวนี้จะเป็น Adobe Premiere Pro นะครับ ก็สเปคนี้ยังไงก็สบายๆนะครับ อย่างอันเนี้ยความละเอียดคลิป footage ตัวเนี้ย โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ preview แบบ โฟร์ เค เลยนะครับใช่ปะลื่นไหลนะครับ กดเล่นก็เป็นมาเป็นมานะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปตัดคลิปนะครับความละเอียด โฟร์ เค เอาไปตัดคลิปท่องเที่ยวนะครับ คลิป vlog ต่างๆ คลิปงานตัดหนัง ตัดซีรีส์ตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับงานตัดต่อนะครับ เครื่องนี้เนี่ยก็โอ้ไหวสบายๆแน่นอนนะครับ เอาไปอัปเกรดแรมนิดหน่อยเป็น หกสิบสี่ กิก แล้วก็แชร์แรมให้ Adobe เยอะๆ โอ้โห เหลือๆเลยนะครับ จริงๆตัวนี้ผมลอง render มาแล้วนะครับ สาม นาทีเท่านั้นแหละ แป๊บเดียว ความยาว สิบ นาทีนะครับ เป็นความละเอียด โฟร์ เค นะครับ โอเค ไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ปุ๊บ โอเค โดยเฉลี่ยนะครับ ความละเอียด โฟร์ เค นะครับ ความยาว สิบ นาทีนะครับสำหรับฟุตนี้ก็ใช้เวลาไป สอง นาที สิบเจ็ด วินะครับ ผมก็จะบวกสักเป็น สอง นาทีสัก ยี่สิบเจ็ด วินะครับ บวกเพิ่มเพราะกดช้านะครับ ก็มันจะอยู่โดยเฉลี่ยประมาณ สอง นาทีนะครับสำหรับความละเอียด โฟร์ เค ระดับนี้นะครับ ถ้าสมมติ render คลิประดับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยัง render ได้เร็วอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับสเปคที่ต่ำกว่าก็แน่นอนครับสเปคที่สุดขนาดนี้นะครับ เป็นไงเรื่องของการเล่นเกมตัว อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด เครื่องนี้นะครับ ก็ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ คือแค่พูดแค่สเปค Core ไอ เก้า ตัวท็อป รหัส เอช เอ็กซ์ ที่แรงที่สุดณตอนนี้นะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็เบอร์ที่แรงที่สุดณตอนนี้นะครับ เล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกครับ รวมถึงเล่นเกมบนความละเอียด สอง เค บนเครื่องนี้สบายหายห่วงนะครับ หรือว่าจะเอาไว้เล่นเกมอย่าง Mon Hun ภาคล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย จะเอาไปเล่นเกม สอง เค ไปเล่นเกมชิวๆ เครื่องนี้ก็รับจบนะครับ หรือเกมทุกเกมบนโลกเล่นได้หมดเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษในงาน Commart อีกนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้ตัว อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด เครื่องนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปดูตัวจริงได้ที่งาน Commart นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยใครที่เออมีใครไหมมีใครใช้ อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด ตัวปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ มาลองป้ายยาหน่อยว่าใช้แล้วเป็นไง happy หรือเปล่า แรงหรือเปล่า ใช้งานอะไรบ้างสำหรับใครที่เผื่อไว้เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ เพราะว่าสนใจอยากได้ อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด เครื่องโมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจว่าเครื่องนี้มันดียังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาแชร์มาบอกกันได้นะครับ หรือใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเครื่องนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามมาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมเจนุสเปคขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ